สวัสดีครับ อยู่กับผมเกม Valheim นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการสร้าง Coal นะครับ หรือว่าถ่านหิน เพื่อใช้ในการ craft ของต่างๆนะครับ ก็มีวิธีง่ายๆ สอง วิธีนะครับ ที่จะมาแนะนำกันในวันนี้นะครับ วิธีแรกนะครับก็คือการย่างเนื้อนะครับ ให้เราเอาเนื้อ ใส่ลงในกองเพลิงเลยนะครับ รอจนกว่าเนื้อจะสุก ตอนนี้เนื้อก็สุกแล้วนะครับ แต่เรายังไม่เก็บ รอจนกว่าเนื้อไหม้ไปเลย ตอนนี้เนื้อก็ไหม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตดูก็จะสีดำๆ ก็เก็บขึ้นมาเลย เราก็จะได้ Coal แล้วนะครับ สองชิ้น อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการสร้างเตาเผาถ่านขึ้นมา ให้เราถือค้อนขึ้นมานะครับ ก็จะมี เตาเผาถ่านนะครับ ชื่อว่า Charcoal Kiln นะครับ ของที่ต้องใช้นะครับก็จะมี หิน ยี่สิบ ก้อนนะครับ แล้วก็ Surtling Core นะครับ Surtling Core นี้วิธีการหาก็จะอยู่ใน dungeon นะครับ หรือว่าในถ้ำมันจะเป็นคล้ายๆกับโคมไฟที่อยู่ในถ้ำครับ ให้เราเก็บมา ประมาณ ห้า ชิ้นนะครับ เราก็ใส่ไม้เข้าไปเลยนะครับ รอประมาณ สิบหก วินาทีนะครับ โคก็จะออกมาให้เรา เก็บแล้วก็นำไปครับสิ่งของต่างๆได้ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ไงครับออกมาแล้ว วิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ถ้าเรามีของสร้างเตาหลอมเลยดีกว่าครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ